การไล่น้ำนะฮะ จริงๆเนี่ยท่อเนี่ยเราต้องเขย่า ให้ฟุตวาล์วมันเปิดก่อน ฟุตวาล์วเปิดฟุตวาล์วปิดเพื่อให้น้ำมันขึ้นมาจากท่อก่อน เพื่อให้น้ำขึ้นมาจากท่อแล้วดันเข้ามาในปั๊มครับเพื่อให้น้ำมันขึ้นมาจากท่อก่อนให้ฟุตวาล์วเปิดเนี่ยเขย่าท่อก่อนครับเพราะว่าความลึกมันประมาณ24 เมตร 24 เมตรหรือ18 เมตรก็ตามครับเวลาลูกค้าไปใช้อ่ะต้องเขย่าท่อเพื่อให้น้ำมันขึ้นมาก่อน แล้วเราก็มาเปิดตัวหัวตัวเติมน้ำนะฮะเพราะเราจะไม่ต้องเติมน้ำเยอะครับ เราเขย่าท่อเพื่อเพราะว่าท่อมันน้ำมันขึ้นมาบนท่อแล้วล่ะ มันขึ้นมาเต็มท่อแล้วเราก็มาไล่น้ำให้มันเต็มระบบเพียงนิดเดียวเอง แล้วเราก็เติมน้ำ ไล่ให้มันเต็มอย่างเดียว น้ำต้องเต็มไม่มีฟองไข่ปลานะครับ นี่ ดูครับน้ำต้องเต็มไม่มีฟองไข่ปลา ปึ๊บแล้วก็ปิด ปิด